สวัสดีน้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้นะฮะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับต้องขอบคุณพระเจ้าทุกวันจริงๆที่มีโอกาสได้อ่านได้ศึกษาถึงพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับผมเองตื่นตีสี่ทุกวันตามมาตรฐานเลยพี่น้องครับตั้งแต่รับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้ามาแล้วถวายตัวเรียนพระคัมภีร์อธิษฐานขอต่อพระเจ้าพี่น้องครับที่จะเอาชนะจิตใจตัวเองเรื่องนี้เพราะสำหรับผมถือเป็นเรื่องที่สำคัญพี่น้องครับผมอ่านเจอที่ดาวิดบอกไว้แล้วครับข้าพระองค์ได้ตื่นขึ้นก่อนอรุณเพื่อแสวงหาความช่วยเหลือที่มาจากพระวจนะของพระองค์ผมก็ถามตัวเองว่าผมไม่ต้องแสวงหาความช่วยเหลือจากพระคำพระเจ้าไหมแน่นอนพี่น้องครับผมถวายตัวเรียนพระคัมภีร์ผมต้องศึกษาพระคำพระเจ้าด้วยนี้มีทางเดียวพี่น้องครับก็ต้องเอาชนะจิตใจตนเองและเรื่องที่สำคัญมากที่ผมเคยคุยกับผู้รับใช้หลายท่านก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้สำคัญจริงๆและไม่ใช่ทำกันง่ายๆก็คือการตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะฮะเมื่อผมมีความตั้งใจจริงและผมเองก็ทูลขอต่อพระเจ้าด้วยความจริงใจ พระเจ้าก็เมตตาพี่น้องครับและมีการทดสอบจิตใจผมมาตลอดพี่น้องครับและผมก็สอบผ่านเรื่องนี้มาตลอดก็ขอบคุณพระเจ้าหนุนใจพี่น้องครับการปล้ำสู้หรือการเอาชนะจิตใจตัวเองนั้นเป็นคุณสมบัติที่น่าท้าทายในการเป็นสาวกติดตามองค์พระเยซูคริสต์นะครับเพราะพระองค์บอกว่าให้เรียนรู้จากพระองค์แต่ในการเรียนในการที่จะแบกกางเขนติดตามพระเยซูคริสต์มันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องครับด้วยนี้ก็อยากเห็นทุกคนที่ปล้ำสู้นะครับในเรื่องนี้และตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวพี่น้องครับทำหน้าที่ปูโลหิตหลวงนะในการเติมฟืนรักษาไฟบนแท่นบูชาเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับวันนี้สิ่งที่อยากแบ่งปันหนุนใจพี่น้องจริงๆแล้วนี่เป็นข้อท่องจำผมจำได้ตอนที่ผมนะครับรับน้องนะตอนที่เรียนโรงเรียนพระคัมภีร์นะครับ ก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์อยู่ในพระคัมภีร์ข้อใดโอ้โหพี่น้องครับตอนนั้นผมแบบ ตื่นเต้นมากพี่น้องครับตอบไม่ได้ที่ตื่นเต้นคือตอบไม่ได้นึกไม่ออกนะพี่น้อง รุ่นพี่ก็ถามว่าแล้วมาถวายตัวเรียนพระคัมภีร์ได้ไงเนี่ยพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นพระคัมภีร์ข้อหลักเลยนะโอ้โหพี่น้องแหมตอนนั้นอายมากพี่น้องครับ ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกพี่น้องครับสุดท้ายก็ ท่องจนทั้งจำได้เป็นข้อท่องจำพี่น้องครับเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์และข้อนี้พี่น้องครับถือเป็นคีย์หลักนะครับในงานพันธกิจของพระเยซูคริสต์ถือเป็นคีย์หลักนะครับในแผนงานความรอดของพระบิดาพี่น้องครับมาดูด้วยกัน คำว่าเพราะว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก แน่นอนพี่น้องครับถ้าเรามองถึงโลกเนี่ยนะก็คือทั้งหมดในโลกใช่ไหมครับถ้าเรามองใช่ไหมครับพวกสิ่งต่างๆมากมายเยอะแยะมากมายทีเดียวพี่น้องครับแต่ลืมว่าสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักโลกนั้นนะครับในความหมายของพระคำของพระเจ้าก็คือพระเจ้ารักมนุษย์ เพราะพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นเป็นเหมือนกับพระฉายของพระองค์เป็นเหมือนพระฉายพี่น้องอย่าลืมว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์ พระเจ้าปรารถนาพี่น้องครับที่จะเห็นมนุษย์ทุกคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นนั้นเพราะมนุษย์ทุกคนนะครับที่มีชีวิตนะฮะเพราะได้รับการระบายลมปราณจากพระเจ้าอยู่ในปฐมกาลบทที่สองข้อที่หกข้อที่เจ็ดไปดูได้พี่น้องครับน้ำพุ่งขึ้นจากดินดินก็เปียกไปทั่วใช่ไหมพี่น้องและพระเจ้าก็ปั้นมนุษย์ขึ้นจากผงธุลีนั้นและพระองค์ก็ทรงระบายลมปราณของพระองค์เข้าทางรูจมูกพูดง่ายๆคือปั้นเป็นรูปโครงสร้างเป็นมนุษย์เลยนะครับก็มีจมูกด้วยก็มีรูจมูกด้วยพระคัมภีร์บันทึกค่อนข้างละเอียดนะครับพระองค์ระบายลมปราณพระองค์เข้าทางรูจมูกนะครับและจากนั้นมนุษย์ดินนะที่เป็นเรือนดินนะครับก็กลายเป็นมนุษย์อย่างเราทั้งหลายเห็นไหมพี่น้องนี่เป็นถ้อยคำที่ถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนมากก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับใช่ครับเราพลาดมาตั้งแต่ยุคอาดัมและเอวานะครับที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าด้วยนี้ความบาปเลยเข้ามาเกี่ยวข้องกับมนุษย์จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์คู่แรกอมตะพี่น้องครับเป็นเหมือนกับพระเจ้าเลยพี่น้องครับไม่ตายนะพี่น้องแต่หลังจากที่พลาดพี่น้องครับไปคุยกับซาตานนะฮะใครครับเอวานะผู้หญิงไปคุยกับซาตานพี่น้องครับสุดท้ายถูกล่อลวงนะและมาดึงเอาสามีซึ่งคืออาดัมเนี่ยเข้าไปทำบาปร่วมนะครับสุดท้ายจบเลยพี่น้องครับความตายเลยเข้าสู่มนุษย์พี่น้องครับหลังจากนั้นเป็นต้นมามนุษย์ถูกกำหนดว่าจะต้องตายเห็นไหมพี่น้องนี่คือที่มาที่ไปของทำไมมนุษย์ต้องตายพี่น้องครับเพราะเพราะความบาปด้วยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องทั้งหลายทุกคนครับใช่ครับเราเป็นคนบาปคนหนึ่งแต่โดยพระเมตตาคุณที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าได้เริ่มต้นวางแผนงานของพระองค์ใหม่นะครับผ่านทางพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือองค์พระเยซูคริสต์คือพูดง่ายๆว่าพิธีกรรมศาสนาคาถาอาคมพี่น้องจะทำพิธีกรรมอะไรกันแล้วแต่พี่น้องครับไม่สามารถช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นจากอำนาจของความบาปได้พี่น้องครับมีทางเดียวเท่านั้นคือพระเยซูคริสต์จะต้องลงมาในโลกนี้ในสภาพมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเราพี่น้องครับ และก็ผ่านกระบวนการทุกอย่างนะครับอยู่ในช่วงเวลาประมาณสามสิบสามปี สามสิบปีนี่ที่พระเยซูคริสต์ประสูตินะครับในครอบครัวของใครครับโยเซฟกับมารีพี่น้องครับ พระเยซูคริสต์เป็นมนุษย์นะพี่น้องนะอยู่ในฐานะที่เป็นลูกคอยดูแลน้องๆนะครับช่วยคุณพ่ออย่าลืมว่าโยเซฟเป็นช่างไม้พี่น้องครับมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่ผมได้ดูนะครับเอ่อพระเยซูคริสต์นะครับตอนที่อยู่กับคุณพ่อเนี่ยก็ต้องเดินตามคุณพ่อถือกล่องเครื่องมือนะไปตามหมู่บ้านพี่น้องครับเพื่อไปรับจ้างซ่อมบันไดบ้างซ่อมหน้าต่างที่เป็นบานเกล็ดบ้างเพราะว่าโยเซฟเป็นช่างไม้พระเยซูก็มีความรู้เรื่องช่างไม้แต่เมื่อครบอายุสามสิบพี่น้องครับหลังจากนั้นพระเยซูก็ออกปฏิบัติมวลชนถ้าพี่น้องอ่านพี่น้องครับพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มก็คือนะฮะมัทธิวมาระโกลูกายอห์นสี่เล่มนั่นคือประวัตินะฮะทั้งหมดของพระเยซูคริสต์เพราะนั้นอยากหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนว่าเราต้องชำนาญในการที่พูดพระกิตติคุณเล็งถึงข่าวประเสริฐเราสามารถที่เล่าคำพยานพระเยซูคริสต์ผ่านพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มนี้ได้พี่น้องครับอย่าลืมว่าข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชใช่ครับมันอาจจะเป็นหนังสือธรรมดาที่เราอ่านทั่วไปแต่อย่าลืมว่าอย่างที่บอกไว้ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกนั้นเป็น keyword ที่สำคัญ เพราะอะไรครับเพราะว่าทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ คือคนที่วางใจหรือเชื่อในพระเยซูคริสต์พี่น้องครับคำว่าวางใจนี้สำคัญฮะคือวางใจคือเชื่อว่าทุกอย่างที่พระเจ้ากำหนดไว้กฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้านั้นเป็นความจริง จริงๆแล้วพระคำพระเจ้าที่ออกมาจากพระโอษฐ์พระเจ้าทุกคำก็เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นเราเองอยู่ในความจริงของพระเจ้าเราก็ต้องมั่นใจในความรอดที่เกิดขึ้นแต่ว่าคำว่ามั่นใจในความรอดคือเราต้องวางใจและดำเนินชีวิตตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าด้วยบอกว่าวางใจพี่น้องครับแต่ไม่ได้เชื่อฟังและไม่ปฏิบัติตามแบบนี้ก็ไม่ไหวนะพี่น้องวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับเราต้องวางใจนะครับในแผนงานของพระบิดาผ่านทางพระบุตรคือองค์พระเยซูคริสต์และพระเยซูคริสต์ได้ทำสำเร็จแล้วบนกางเขนเมื่อ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาพี่น้องครับพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่โกลโกธา ผมมีโอกาสได้ไปอิสราเอลมาสองครั้งพี่น้องครับตรงโกลโกธานั้นเนี่ยเขาเรียกว่ากะโหลกศีรษะใช่ไหมครับถ้ามองไกลๆตรงหน้าผาจะมีเบ้าเหมือนกับเบ้าดวงตาแล้วก็มีเหมือนจมูกนะดูไกลๆเหมือนกับกะโหลกศีรษะจริงๆด้วยที่มันเขาเรียกว่าโกลโกธาที่นั่นนะครับตรงนั้นตอนนี้ปัจจุบันนะครับข้างล่างนะครับเป็นเหมือนกับขนส่งบริษัทขนส่งจะมีรถมุงรถบัสมาจอดเต็มไปหมดนะครับแต่เราสามารถที่ถอยห่างออกมาแล้วก็ถ่ายรูปก็จะเห็นเป็นกะโหลกศีรษะนะครับอดีตนะครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่ผ่านมาที่นั่นนะครับพี่น้องบันทึกไว้ว่าพระเยซูนะครับถูกตรึงบนไม้กางเขนที่นั่นพร้อมกับโจรอีกสองคนใช่ไหมอยู่ทางซ้ายอยู่ทางขวา ถ้าพี่น้องอ่านนะพระเจ้าพระเจ้าก็จะเข้าใจในสิ่งผมพูดวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับบุคคลที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์จะไม่พินาศ คำว่าไม่พินาศคือไม่ถูกพิพากษาให้อยู่ในบึงไฟนรกพี่น้องก็ปลายทางของมนุษย์ทุกคนนะครับพี่น้องอยู่สองสองด้านด้านหนึ่งที่เชื่อและวางใจในข่าวประเสริฐคือเชื่อพระเยซูคริสต์และปฏิบัติตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าก็จะเข้าสู่แล้วครับ สวรรค์นะฮะพี่น้องแต่คนที่ไม่เชื่อและดูหมิ่นนะแผนงานแห่งความรอดของพระเจ้าปฏิเสธเรื่องกางเขนและพูดว่ากางเขนเป็นเรื่องที่โง่คนกลุ่มนี้ก็ต้องถูกแยกออกไปพี่น้องครับด้วยนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับนี่เป็นความจริงที่ถูกบันทึกไว้ว่าเราต้องกล้าพูดความจริงเพื่อชี้เหตุชี้ผลให้ชัดเจนอย่าลืมว่าพระบิดาให้เราเนี่ยครับพี่น้องอะไรครับ ชี้แจงด้วยเหตุผลและเหตุผลที่ดีสุดคือเหตุผลที่มาจากพระคำของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองแต่เหตุผลที่เราสามารถอธิบายและชี้แจงกับคนที่ยังไม่เชื่อนะครับคนที่ยังสงสัยนั้นคือเราต้องอ่านพระคัมภีร์พี่น้องครับพระคัมภีร์เป็นคู่มือที่สำคัญสำหรับคริสเตียนที่เราสามารถชี้แจงแล้วก็อธิบายแผนงานแห่งความรอดของพระบิดาผ่านทางพระบุตรพี่น้องครับนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้คริสเตียนที่ไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์หรือทุกวันนี้เราเป็นคริสเตียนก็จริงแต่ไม่เข้าใจเรื่องข่าวประเสริฐเลยให้พูดหรือเป็นพยานเกี่ยวกับข่าวประเสริฐหลายคนยังพูดไม่ได้เลยแบบนี้กลับใจใหม่พี่น้องครับนอกจากนี้เมื่อเราสามารถพูดประกาศเป็นพยานแล้วพี่น้องครับเมื่อพี่น้องบางคนเขาเชื่อนะเขาตัดสินใจเชื่อยอมละทิ้งนะครับความเชื่อเดิมละที่เดิมที่เขาเคยนะครับยุ่งเกี่ยวด้วยนะครับวันนี้เขาขอตัดสินใจยกเลิกนะครับปฏิเสธสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดเขาเรียกว่าตัดสายสัมพันธ์และหันใจมาเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดและยอมรับตัวเองเป็นคนบาปที่ไม่สามารถช่วยช่วยตัวเองนะครับให้หลุดพ้นจากอำนาจความบาปได้พี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องการอยากเห็นคนไทยทุกคนมาถึงจุดนี้พี่น้องครับอีกหกสิบกว่าล้านคนที่ยังไม่มาถึงจุดนี้เลยมันเป็นหน้าที่ของคริสเตียนไทยทุกคนที่ต้องเรียนรู้ถึงนี่ฮะข่าวประเสริฐเรียนรู้ว่าทำไมนะครับที่เราต้องประกาศและเหตุผลที่เขาจะรับความรอดเพราะอะไร ต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้างเราผ่านมาแล้วพี่น้องครับเราก็อย่านิ่งนอนใจพี่น้องครับก็ต้องรักษาความรอดไว้พี่น้องครับเพราะความรอดที่สมบูรณ์นั้นอยู่วันพิพากษานะครับความรอดที่สมบูรณ์อยู่ที่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ตรัสออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์เองไม่ได้ออกมาจากผู้รับใช้แบบผมว่าเอาผมตัดสินใจพี่น้องรอดแล้วรอดแล้วไม่ใช่ผมนะครับไม่ใช่ปากผู้รับใช้พระเจ้าที่จะพูดการันตีเรื่องนี้แต่ต้องออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเยซูคริสต์บนบัลลังก์ขาวนะพี่น้องวันพิพากษาพระเยซูคริสต์จะนั่งพิพากษามนุษย์ทุกคนโดยเริ่มต้นจากคริสเตียนก่อนและพระองค์จะเป็นผู้ตรัสและพิพากษาเองว่าใครจะรอดหรือใครจะไม่รอดไม่ใช่ผมไม่ใช่ พี่น้องเพื่อนผู้รับใช้นะครับไม่ใช่แต่จะต้องออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำวันนี้มันเกี่ยวข้องกับวันพิพากษาเข้าใจนะครับพี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะคิดจะพูดหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวัง พี่น้องครับขั้นตอนในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนั้นเราต้องอ่านศึกษาทำความเข้าใจดีไม่เช่นนั้นอย่าประมาทเป็นอันขาดพี่น้องครับพระพีแต่ว่าอย่าประมาทพระคุณของพระเจ้าใช่ครับพระคุณพระเจ้ามีสำหรับทุกคนจริงๆพี่น้องครับแต่อย่าประมาทพระคุณพระเจ้าเพราะซาตานมันจ้องจังหวะนี้อยู่พี่น้องครับที่จะล่อลวงคริสเตียนให้หลงเจิ่นไปกับวิถีของพระเจ้าไปอยู่ในวิถีของมารซาตานและสุดท้ายวันพิพากษาพี่น้องครับเมื่อเราไปหลงเจิ่นอยู่ความบาปไปมั่วสุมอยู่การงานเนื้อหนังพี่น้องครับก็ลองนึกดู ในเมื่อพี่บอกว่า จะไปไม่ถึงหรือคนเหล่านี้จะไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งผมเองก็พูดเรื่องนี้บ่อยเพื่อพยายามตักเตือนคริสเตียนทุกคนนะที่คิดว่าตัวเองโอเคแล้วใช่แล้วพี่น้องครับอย่าประมาท ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพระเจ้าพรครับสวัสดีครับ